เวทีประกาศรางวัลใหญ่ประจำปีของประเทศเกาหลีใต้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะกับ 2020 Mnet Asian Music Awards ที่มอบรางวัลให้กับศิลปินเกาหลีและศิลปินเอเชียจากหลากหลายประเทศ ซึ่งเป็นประจำทุกปีที่จะมีศิลปินไทยคว้ารางวัลจากเวทีนี้ โดยในปีนี้มีนักร้องสาวชาวไทย 2 คนคว้ารางวัลมาได้ก็คือ อิ้งค์ วรันธร กับมิลลิ ดนุภาค่ะ โดยอิ้งค์เป็นศิลปินจากประเทศไทยคว้ารางวัลในสาขา Best Asian Artist ส่วนมิลลิ ดนุภา เป็นตัวแทนประเทศไทยคว้ารางวัลในสาขา Best New Asian Artist ค่ะ โดยอิ้งค์ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าดีใจมากๆกับรางวัลนี้
สำหรับรางวัลที่อิงได้รับใน Mnet Asian Music Award 2020 นี้นะคะ ก็คือสาขา Best Asian Artist Thailand นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ มากที่สุดในชีวิตเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้มีความสำคัญกับอิงก็คืออิงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินฝันเกินคาดเรามากๆ เราเหมือนทำงานตรงนี้มาเกือบจะ 5 ปีแล้วใช่ไหมคะ เราทุกอย่างมันเหมือนทำให้เรามีกำลังใจมีพลังในการทำงานต่อไปอีกนะคะ ต้องขอบคุณทาง Mnet มากๆ ขอบคุณแทนพี่ๆทีมงานของอิงทุกๆคนนะคะ ที่เขา ช่วยเหลือผลักดันอิงทุกๆอย่างนะคะ แบบอยู่เบื้องหลังอิงทุกอย่างเลยนะคะ จนอิงได้รางวัลนี้มานะคะ รวมถึงแฟนคลับทุกๆคน ครอบครัวของอิง แล้วก็ ทุกๆคนเลยจริงๆที่เคยฟังเพลงอิงมานะคะ รู้สึกแบบดีใจมากๆ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ